ขณะที่รายงานนี้เป็นช่วงเย็นวันอังคารที่ 19 มกราคมในสหรัฐนะครับ 1 วันก่อนทำพิธีปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่ง และว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกับว่าที่รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสร่วมทำพิธีในกรุงวอชิงตันเพื่อระลึกถึงคนอเมริกันผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 นายโจไบเดนพร้อมด้วยภรรยาจิลไบเดนกับนางคามาลาแฮร์ริสและสามีดัก แอมฮอฟทำพิธีเปิดดวงไฟจำนวน 400 ดวงที่สระน้ำ Reflecting Pool หน้าอนุสรณ์สถานประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นในวันนี้ เพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ในสหรัฐซึ่งขณะนี้มีจำนวนกว่า 400,000 คนแล้ว
To heal, we must remember. It's hard sometimes to remember, but that's how we heal. It's important to do that as a nation. That's why we're here today. Between sundown and dusk, let us shine the lights in the darkness along the sacred pool of reflection. Remember all whom we lost.
เท่าที่ผ่านมานายโจไบเดนประกาศว่าภารกิจสำคัญอันดับแรกของรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ คือการควบคุมการระบาดของโคโรนาไวรัสให้ได้ โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะสามารถฉีดวัคซีนโควิดให้กับคนอเมริกัน 100 ล้านคน ภายใน 100 วันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง รวมทั้งการผลักดันมาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ทางเศรษฐกิจจากโควิด-19 ชุดใหม่ด้วย จนถึงขณะนี้มีคนอเมริกันกว่า 12 ล้านคนที่ได้รับวัคซีนโควิด-19 เข็มแรกไปแล้ว ขณะที่มีผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐกว่า 24 ล้านคนและเสียชีวิตไปแล้วกว่า 400,000 คน ในอีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐคริสโตเฟอร์มิลเลอร์แถลงว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI ได้ทำการตรวจสอบด้านภูมิหลังเพื่อให้แน่ใจเรื่องความปลอดภัย กับสมาชิกกองกำลังสำรองแห่งชาติหรือ National Guard จำนวน 25,000 คนที่ถูกส่งเข้าไปประจำการในกรุงวอชิงตันเพื่อช่วยควบคุมด้านความปลอดภัยในช่วงพิธีปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งในวันพุธที่ 20 มกราคมนี้ ขณะนี้บริเวณรอบอาคารรัฐสภาสหรัฐซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธีถูกกั้นด้วยรั้วเหล็กสูงโดยรอบและมีลวดหนามกั้นด้านบน แสดงให้เห็นถึงการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดกว่าพิธีปฏิญาณตนครั้งที่ผ่านๆมา นอกจากนั้นยังมีการปิดถนนหลายเส้นและจำกัดระบบขนส่งมวลชนที่จะเข้าสู่กรุงวอชิงตันด้วย ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าตนจะไม่เข้าร่วมในพิธีปฏิญาณตนของนายโจไบเดนในวันพรุ่งนี้ โดยเขามีแผนจะเดินทางไปยังบ้านพักตากอากาศของตนในรัฐฟลอริดาแทนส่วนรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ตอบรับว่าจะเข้าร่วมพิธีด้วย ผมจำเริญ ตันสมบุญครับ